สวัสดีครับ ผมนายจิรภัทร รอดสงค์ รหัสนักศึกษา 54-010016-20086 วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Camtasia Studio เวอร์ชัน8 นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็คลิกไปที่โปรแกรม Camtasia Studio เวอร์ชัน8 ก่อนนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้ครับผม นี่ก็คือหน้าต่าง Check for Update นะครับผม จะให้เราอัปเกรดโปรแกรมเป็นแบบใหม่นะครับ นี่คือหน้าต่าง Welcome ครับผม เราสามารถกด Record the Screen ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะมีการเตือนขึ้นมา เพราะว่าเนื่องจากว่าผมใช้โปรแกรม Camtasia Studio ชั้น 2 ในการบันทึกอยู่นะครับ เราก็กดโอเคไปนะครับ นี่ก็คือกำลังจะเข้าสู่การบันทึกหน้าจอนะครับ มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเลือก select area ก็คือเลือกพื้นที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือผมเลือกเป็น full screen อยู่ ก็คือมันจะบันทึกทั้งหมดเลย ทั้งกรอบทั้งจอคอมนี้เลยนะครับ หรือจะเลือกเป็นแบบ custom นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกแค่เฉพาะส่วน เราสามารถใส่ dimension ลงไปตรงนี้ได้นะครับ สมมติว่าผมใส่ไปแค่ 720 แล้วกันนะครับ แล้วกดตรงเราคลิกตรงพื้นที่ว่างนะครับปุ๊บ ตรงบริเวณนี้คือส่วนที่จะบันทึกนะครับ เมื่อเรากด record นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะบันทึกเป็นแบบ full screen นะครับ หรือเราจะเลือกพื้นที่เองโดยการใช้เมาส์เลื่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เราใช้เมาส์เลื่อนได้เลยครับ หรือขยับอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาตรงไหนได้หมดเลยนะครับ แต่ที่นี้ผมขอบันทึกเป็น full screen แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนี่ก็คือเป็นเสียงที่จะเข้าไปสู่การบันทึกนะครับ แล้วก็กด record ได้เลยครับ มันก็จะเตือนอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีการบันทึกซ้ำซ้อนอยู่นะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วสามารถกด F10 ได้เลยเพื่อเป็นการ stop นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เข้าสู่การบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างการบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกมาดูก็จะเป็นนี่ครับ ระยะทางระยะเวลาที่เรากำลังบันทึกอยู่ เมื่อเสร็จแล้วพอใจแล้วเราก็สามารถกด stop ได้เลยนะครับ
การ stop นะครับ
มันก็จะรีวิวกลับมาให้
นี่ครับตอนนี้เข้าสู่การบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างการบันทึกอยู่นี้นะครับ คลิกมาดูก็จะเป็นนี่ครับ ระยะทางระยะเวลาที่เรากำลังบันทึกอยู่ เมื่อเสร็จแล้วพอใจแล้วเราก็สามารถกด stop
ครับ นี่นะครับก็คือเป็นการ preview เมื่อกี้ที่เราบันทึกไปนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการจะเซฟเราก็กดตรงนี้ครับ Save and Edit เลือกไฟล์เป็นวิดีโอไฟล์ AVI ก็ได้ครับผมจะเป็นไฟล์ AVI ปุ๊บเราก็ตั้งชื่อไฟล์ได้เลย สมมติผมตั้งชื่อเป็นไฟล์ 1 2 3 แล้วกันง่ายๆดีนะครับ เอาไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปเลยแล้วกัน นะครับ แล้วกดเซฟได้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ เราจะเห็นได้ว่า มีไฟล์ 1 2 3 เมื่อกี้ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จ สิ้นกระบวนการในการบันทึกข้อมูลนะครับ ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ